พอจังหวัดนะคะอนุมัติให้มีการเปิดถนนคนเดินได้ตลาดนัดได้ร้านเกมได้แต่ในส่วนของถนนคนเดินเนี่ยอยู่ในเรื่องของการจัดการของเทศบาลนครพิษณุโลกซึ่งทางเทศบาลนครพิษณุโลกเราก็มีมาตรการในการ จัดการถนนคนเดินของเราอยู่แล้วแต่ว่าคราวนี้ก็คงจะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นเพื่อให้ผู้ที่ไปเดินจับจ่ายใช้สอยตรงนั้นได้ความมั่นใจนะคะโดยที่ว่าเราก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันคือหนึ่งกลุ่มผู้ประกอบการก็คือพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายที่จะไปขายที่ถนนคนเดินเนี่ยทางเทศบาลก็ ก็จะให้เข้าก่อนนะคะก็จะมีมาตรการต่างๆควบคุมค่อนข้างเข้มต้องตรวจอุณหภูมิต้องใส่มาสก์ต้อง มีตะกร้าสำหรับรับเงินทอนจ่ายเงินทอนมีแอลกอฮอล์สำหรับไว้บริการผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยอะไรประมาณนี้คือตรวจเข้มก่อนนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างเวลานั่งหรือว่าของผู้ประกอบการก็เว้นระยะห่างด้วย กับสองก็คือเรื่องของผู้ที่จะไปใช้บริการก็หลายคนก็ถามบอกว่าเอ๊ะเปิดอย่างนี้มันจะกลายเป็นแพร่ระบาดโรคไหมหรือว่าทำให้มันมัน มันน่ากลัวคนที่จะไปจับจ่ายใช้สอยหรือเปล่าก็ ก็มองกันสองเรื่องนะคะเรื่องของเศรษฐกิจกับเรื่องของสุขภาพในเมื่อคณะกรรมการจังหวัดเขามองเห็นว่าอนุโลมให้เปิดตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นคนที่จะไปจับจ่ายใช้สอยก็คงต้องดูแลตัวเองเหมือนกันซึ่งเราเองก็จะบอกว่า อาจจะต้องตรวจนะคะต้องยืนยันสถานภาพมาจากจังหวัดซึ่งเป็นจังหวัดสีแดงมาจากอะไรนี้ก็คง ไม่ให้เข้านะคะแต่เราถามว่าเราจะรู้ไหมท่านก็ต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะก็ต้องมีมาตรการคุมเข้มกลุ่มที่จะเข้าไปจับจ่ายใช้สอยและขณะเดียวกันนี้ก็ขอเรียนว่า มันก็หลากหลายความคิดนะคะบางคนก็อาจจะอยากไปเดินนะคะเพราะว่าแม้อึดอัดอยากไปเดินแต่บางคนก็บอกกลัวไม่กล้าไปเดินนะคะยันก็เลยเรียนว่าก็ตามอัธยาศัยนะคะถ้าหากอยากจะไปแนะนำว่าใส่มาสสองชั้นไปเลยนะคะใส่มาสสองชั้นอย่างคนขายของเราเนี่ยเราบอกว่าต้องใส่ถุงมือตลอดนะนี่ถ้าท่านไปจับจ่ายใช้สอยถ้าผู้จะไปใช้บริการที่ถนนคนเดินท่านก็ใส่ถุงมือได้ด้วยก็ได้เป็นการป้องกันตัวเองอะค่ะอะไรที่มันดีอะไรทำให้เราสามารถที่จะป้องกันเราไม่ให้ติดโควิดได้ก็อย่างที่สคบเขาบอกว่านึกว่าคนที่เราเจอเนี่ย ก็ติดโควิดหมดเราจะป้องกันไม่ให้เราติดโควิดจากทุกคนได้อย่างไรเพราะฉะนั้นการเปิดถนนคนเดินในนั้นขอเรียนว่า เปิดโดยในความเห็นอกเห็นใจของคณะกรรมการสบคจังหวัดนะคะที่ได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการว่าแย่ขายไม่ได้ไม่มีที่จะจำหน่ายสินค้าก็ไปขอความเห็นใจ ทางท่านผู้ว่าซึ่งเป็นประธานและคณะกรรมการก็อนุโลมให้โดยให้เทศบาลเนี่ย ไปจัดระเบียบอย่างคุมเข้มก็อย่างเท่านี้ท่านเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เพราะในมาตรการของเราก็ทางเข้าออกเนี่ยคงจะชัดเจนค่ะมีจุดตรวจเช็คก่อนนะคะแล้วก็มีการปฏิบัติการค่อนข้างจะเข้มงวดคงใช้กำลังเจ้าหน้าที่พอสมควรและอย่างพ่อค้าแม่ขายที่จะเข้าสถานที่ตรงนั้นเนี่ยคงจะนัดว่าให้ไปเร็วหน่อยให้จัดตามที่ทางเทศบาลเขาบอกนะคะเช่นต้องไปทำอะไรบ้างเขาก็จะบอกในรายละเอียดนะคะก็จะเริ่มเสาร์นี้เลยนะคะวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็จะเปิดถนนคนเดินเลยแต่ว่าคนที่จะไปเที่ยวอย่างที่บอกอ่ะท่านกลัวท่านก็ไม่ต้องไปนะคะแต่ถ้าอึดอัดอยู่บ้านอยากจะไปเดินท่านก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะแต่ในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ยเทศบาลเขาก็มีมาตรการในการดูแลตรงนี้อยู่แล้วค่ะ